วันเสาร์ที่ 28 มีนาคมเวลา 6 โมงเป็นต้นไปนะคะ รัฐบาลนะคะ ได้เปิดให้ลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการเยียวยา 5,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือนนะคะ ให้แก่ลูกจ้างหรือสถานประกอบการหรือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดจากไวรัสโควิด -19 นะคะ ซึ่งดาจะมาแนะนำวิธีการเข้าไปในเว็บไซต์เพื่อที่จะลงทะเบียนด้วยมือถือค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็เข้าไปที่ Google Chrome ได้เลยค่ะ พอเข้ามาที่ Google Chrome นะคะ ก็ให้พิมพ์ด้านบนนี้นะคะ พิมพ์คำว่า www เราไม่ทิ้งกัน .com นะคะ เดี๋ยวลิงก์นี้เนี่ยดาจะแปะไว้ใต้ล่างคลิปนะคะ www เราไม่ทิ้งกัน .com จากนั้นนะคะก็ให้เลื่อนเลื่อนเลื่อนขึ้นเลยนะคะ ให้หาชื่อเว็บเราไม่ทิ้งกันเจอแล้วตรงนี้ค่ะ www เราไม่ทิ้งกัน .com ตรงนี้นะคะ ก็ให้กดเข้าไปเลยค่ะ พอกดเข้ามาในหน้านี้นะคะ ตอนนี้ยังเป็นหน้าจอนี้นะคะ เพราะว่ายังไม่มีช่องทางในการลงทะเบียนนะคะ เพราะว่าเขาจะเปิดให้ลงทะเบียน 6 โมงนั่นเองค่ะ เรามาดูคุณสมบัติของผู้ที่สามารถลงทะเบียนได้นะคะ อันดับแรกเลยคือต้องมีสัญชาติไทยและมีอายุ 18 ปีขึ้นไปนะคะ และก็เป็นแรงงานหรือว่าลูกจ้างชั่วคราว หรือมีอาชีพอิสระนะคะ และไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 33 ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าใครอยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 40 หรือว่ามาตรา 39 นั้นก็สามารถที่จะลงทะเบียนได้นะคะ และต้องเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบต่อโควิด -19 นะคะ ส่วนหลักฐานที่เราต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีบัตรประชาชนนะคะ ซึ่งดาแนะนำว่าให้ถ่ายรูปไว้แล้วกันนะคะ เผื่อว่าเขาให้แนบไฟล์นะคะ และก็ข้อมูลส่วนบุคคลของตัวเรานะคะ ข้อมูลของการประกอบอาชีพของเราด้วย และก็ถ้าหากว่ามีนายจ้างนะคะ ก็ขอข้อมูลนายจ้างมาด้วยนะคะ ชื่อนามสกุลของนายจ้างของเรานะคะ แล้ววิธีการรับเงินนะคะ เราต้องเตรียมเลขที่บัญชีธนาคารของเราด้วยนะคะดาคิดว่าถ่ายรูปไว้ด้วยก็ได้นะคะ เลขบัญชีของเราเผื่อว่าเขาให้แนบไฟล์นะคะ หรือว่าเราจะใช้พร้อมเพย์นะคะ ที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชนของเราก็ได้นะคะ ธนาคารใดก็ได้นะคะ โอเคก็จะประมาณนี้นะคะ เอาไว้ 6 โมงเย็นก็ลองเข้ามาในเว็บไซต์นี้ดู เดี๋ยวดาแปะลิงก์ของเว็บไซต์นี้ไว้ใต้ล่างคลิปนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ